ลูกอยากเที่ยวปาป๊าจัดให้วันนี้เด็กๆพาปาป๊ามางานปิดค่ายอบรมศาสนาอิสลามและจริยธรรมภาคฤดูร้อนโรงเรียนฟัตฮุนบาลีนะครับ ภายในงานนะครับ ก็จะมีผู้มีจิตศรัทธานะครับได้นำอาหารมาเลี้ยงเด็กๆและผู้ปกครองและผู้มาร่วมงานของกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ ส่วนอาหารที่นำมาเลี้ยงก็มีหลากหลายเมนูนะครับเด็กๆก็ชื่นชอบกับอาหารที่หลากหลายนะครับ ทั้งน้ำอัดลม ก๋วยจั๊บเนื้อก๋วยจั๊บไก่ รวมถึงมี ผลไม้นะครับมีโดนัทมีซูชินะครับผมกับขนมปัง เบเกอรี่นะครับผม
ซิลินซ้อมอะไรคะลูก ซ้อมอะไรคะลูก ในห้ามซ้อมอะไรคะ
นอกจากจะมีอาหารเลี้ยงผู้ปกครองและเด็กๆนะครับภายในงานวันนี้นะฮะก็จะมีกิจกรรมในการแสดงของเด็กๆนะฮะ ที่มาอบรม ค่ายอิสลามนะครับผม เดี๋ยวเรามารับชมบรรยากาศภายในงานนะครับ
บัญญัติของศาสนาอิสลาม
กับ งานปิดค่ายอบรมศาสนาอิสลามและจริยธรรมภาคฤดูร้อนโรงเรียนฟัตฮุนบาลี
ประจำวันนั้น
เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมพร้อมๆกันเลย
อะไรบ้างนะครับเราก็ มีงบผูกพันไปถึงปีหน้าและปีต่อๆไปนะครับก็ขอเชิญดูล็อกสักนิดหนึ่งนะครับผม เพราะว่าในปีหน้านั้นเราอาจจะได้งบเพิ่มเติมมากก็ได้นะครับเราต้อง
นี่แหละก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับที่เราจะได้รับนะครับให้กันนะครับก็คือ ชุดการแสดงที่หนึ่งนะครับชื่อว่า I am a Muslim นะครับเป็นการเอ่อเต้นคือ I am a Muslim ขอเชิญครับ อ่ามากันแล้วนะครับมากันแล้ว เอามาเลยค่ะมาเลยค่ะหนูเดินมาเลยค่ะหนูเดินมาตรงนี้เลยค่ะเดินมาเลย อ่ะเดินมาเลยครับเดินมาเลยอ่ะเดินมาเลยครับอาพรเดินมาเดินมาเดินมาโอ้โห โรงเรียนป๊อปด้วยอ่ะเปิดหน่อยไหมเดี๋ยวมองไม่เห็นนะ เปิดนิดนึงอ่ะเดี๋ยวมองไม่เห็นครับ
วันนี้ เราชั้นปีหนึ่งจะ I do every day. We are Muslim, the things we say, in everything we do every day.
อายะที่ สามสิบถึงสามสิบสี่ นะคะ ขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ
อ่ามาแล้วนะครับโอ้โหปีสองปีสอง อ่ายืนดีๆครับยืนดีๆครับยืนยังไงครับ อ่ายืนยังไงยืนยังไง อ่าคุณครูบอกให้ยืนยังไงครับอ่า
ซึ่งอาจารย์ผู้
อ่าเดี๋ยวตอนนี้คุณครูซากี้นะครับเตรียมไมโครโฟนให้นักเรียนด้วยนะครับไมค์ด้านหลังนะครับอยู่ที่โต๊ะนะครับ อ่าก่อนที่จะเริ่มการแสดงนะครับทาง คุณครูผู้สอนนะครับก็ต้องขอกล่าวคำว่าญะซากุมุลลอฮ์คอยรอนนะครับสำหรับ ผู้มีจิตศรัทธานะครับที่ได้ บริจาคนะครับ ให้กับ นะครับญะซากุมุลลอฮ์คอยรอนนะครับตอนนี้นักแสดงของเราพร้อมกันแล้วนะครับพร้อมกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะให้ ท่านผู้ปกครองทุกท่านและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับพบกับการแสดงของนักเรียนชั้นปีที่สองนะครับเชิญรับชมและรับฟังได้เลยครับ ให้สลามนะครับให้สลามพร้อมๆกันนะครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ต่อไปนี้จะเป็นการแสดงของนักเรียนชั้นปีสองเชิญรับชมและรับฟังได้เลยครับ อาอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลลอฮุลาอิลาฮะอิลลาฮุวัลฮัยยุลกัยยูม ลาตะคุซุฮุซินะตุวะลานาอุม ละฮูมาฟิสสะมาวาติวะมาฟิลอัรฎ์ มันซัลลซียัชฟะอุอินดะฮู ยูนะบิชัยอินมินอินดิฮิอิลลาบิมาชา วะซิอะกุรซียุฮุสสะมาวาติวัลอัรฎ์ วะลา ยะอูดุฮุฮิฟซุฮุมาวะฮุวัลอาลียุลอะซีม ของฉันนบีมุฮัมมัดเป็นแบบอย่างของฉัน ฉันต้องป ญาณตนว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์ และนบีมุฮัมมัดเป็นรอซูลของพระองค์ ดูดิทุกสิ่งทั้งสิ้นอัลลอฮ์สร้างมายิ่งมองยิ่งเห็นถึงความเมตตาใจเราตักว่าอัลลอฮ์คนเดียวตักบีรอัลลอฮฺอักบัร อัลลอฮฺอักบัร อัลลอฮฺอักบัร ยาฮัสนะวะฟิลอาคิเราะติฮัสนะวะกินาอะซาบันนาร อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อ่าเดี๋ยวก็
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงลีฮาตงสาลี
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชยค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาอ่านสุเราะห์มะรย
إذا قضى أمرا فإنما يقول له
ขึ้นมานิดนึงนะครับตัวสูงขึ้นมานิดนึงนะจะได้มองเห็น อ่าตากล้องนะครับตากล้องนะครับขอขอตากล้องด้วยนะครับโอเคครับ อ่าพร้อมนะครับหนึ่งสองสาม อ่าโอเคครับอ่าโอเคครับเรียบร้อยครับ
ให้ทุกวันคือการเรียนรู้ ลูกอยากเที่ยวปาป๊าจัดให้ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ขอบคุณมากครับ